สวัสดีเพื่อนช่างทุกๆคนนะครับ
อยู่
วันนี้ผมก็จะมารีวิว การซ่อม ตู้เชื่อมนะครับ ตู้เชื่อม เอาอีกแล้ว เอาเลย จี บี ที หนึ่งหกศูนย์นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก เอฟ ซี เพื่อนช่างก็อ่านกันเอาเองก็แล้วกัน ช่างบ้านนอกก็อย่างนี้นะครับ
ที่กำลังโอบรอบตัดไฟ
นี่นะครับ ผมเปลี่ยนขั้วตัวนี้ด้วยนะขั้วตัวนี้มันหัก ช่างคนก่อนเขาเอากาวติดเอาไว้ เอากาวติดเอาไว้มันน่าจะ ไม่แข็งแรงผมก็เลยให้ ไปรื้อของเก่าอยู่หลังบ้านมา เลยก็เลย แต่ว่ามันกลายเป็นสีเดียวกันนะครับ สีน้ำตาลกับสีน้ำตาล ก็สีดำนี้ไม่มีนะครับ ผมก็ไปได้สีน้ำตาลมา แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนมันก็หลวมนะครับเนี่ยเขาเอากาวติดเอาไว้นะ นี่ มันจะหลวมลูกค้าไฟก็จะเดินไม่สะดวกนะครับ ครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับนี่ นี่คอนเดนเซอร์ตัวนี้ขาขาด ขาหลุดออกไปเลยนะครับ ขานี่หลุดออกออกจากเครื่องไปเลยนี่ของแท้นะครับหนักอึ้งเลย นี่นี่ของเทียม นี่จะเบาอยู่เลย ตัวนี้ ค่าของมัน หกร้อยแปดสิบ ไมโคร สี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ หกร้อยแปดสิบไมโคร สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ ตัวเดิมมันนะไอตัวสำหรับไอตัวนี้ ของ ไอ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 ตัวนี้ของ ของเครื่องอื่นนะครับผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูเฉย ตัวนี้ก็พังไปแล้ว ระเบิด ตัวนี้ค่ามันจะน้อยกว่านะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบไมโคร สี่ร้อยโวลต์แต่ไอตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ หกร้อยแปดสิบไมโคร ผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับเปลี่ยนไปแล้ว ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ตัวที่ผมเปลี่ยนไปนะจะใหญ่กว่าตัวเดิม ตัวมันจะมีสองตัวนะครับ มีสองตัวนี่ตัวเดิมของมันนะ ตัวนี้ตัวเดิมของมันนี่ตัวที่ผมใส่เข้าไปใหม่นะครับ ผมใส่เข้าไปใหม่นี่เอ่อ แปดร้อยยี่สิบไมโครนะครับ สี่ร้อยห้าสิบโวลต์เหมือนกัน เนี่ยตัวตัวนี้ เห็นหรือเปล่า มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ เล็กๆแบบนี้ก็ใช่ว่าจะ ไม่แข็งแกร่งนะครับเนี่ย เล็กพริกขี้หนูนะเนี่ยอ่า เนี่ยไฟออกแรงด้วย เดี๋ยวผมจะมาลองเทสให้เพื่อนช่างได้ดูนะครับปลั๊ก ปลั๊กไฟ ก่อนอื่นนะครับ เนี่ย พวกเพื่อนช่างที่ ซ่อมอ่า ตู้เชื่อมนะมันต้องมีตัวนี้นะครับต้องมีหลอดไฟตัวนี้ ทดลองนะ โดยในระหว่างหลอดไฟตัวนี้เราก็จะต่อแบบ อนุกรมแบบนี้นะครับ ต่อแบบอนุกรมแบบนี้นี่ เนี่ยสายไฟเนี่ยผมทำช่องนี้เอาไว้สำหรับ เอ่อซ่อมตู้เชื่อมโดยเฉพาะนะครับ ตัดในระหว่างขา แล้วก็ เชื่อม ให้มันมาเข้าขาตัวนี้นะครับ ขา ขาตัวนี้ เนี่ย เพื่อ <coughs> เราจะได้เอาหลอดไฟเสียบ ถ้ามันผิดปกติหลอดตัวนี้มันจะสว่างโล่เลย โดยที่ว่า เครื่องจะไม่ระเบิดนะครับแต่ถ้ามันสว่างแต่มันสว่างปุ๊บ แล้วมันค่อยรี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 ดับลงไปนั่นก็แสดงว่าเครื่องปกตินะครับ สำหรับหลอดหลอดแรงเทียนตัวนี้ก็ ร้อยวัตต์นะครับผมเอามาใส่ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนๆดู นะครับผมเสียบเข้าไปแล้ว เอาวางไว้นี่ก่อน ตัวนี้นะครับ เสียบปลั๊ก แล้วผมก็จะเปิดสวิตช์ด้านหลัง สังเกตหลอดแรงเทียนตัวนี้นะครับเพื่อน ปั๊บนะนี่มันสว่างแล้วมันก็รี ลงนี่แบบนี้ครับ รี ลงที่แรกมันก็จะติดอยู่นะครับไฟแรงเทียนตัวนี้ ดูนะ หนึ่งสองสามเนี่ย จะติดแล้วก็จะรี ลงรีลงรีลงแบบนี้นะครับก็แสดงว่าเครื่อง เสียบได้เลยรับรองไม่ระเบิดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราผมก็จะมาวัด วัด ว่าไฟหน้าตู้มันออกเท่าไหร่นะครับ ผมไม่ได้เสียบตรงนะผมเสียบผ่าน ผมจะตั้งไปที่ เอ่อ เอ ซี สองร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ เอ ซี สองร้อยห้าสิบโวลต์ ปกติแล้วไฟตัวนี้มันจะออกอยู่ หกสิบห้าถึงหกสิบแปดนะครับ เอ ซี นะ เอาหนึ่งสองสามลองดูครับหนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้ยนู่นไฟขึ้นมาเรื่อยเลยครับเนี่ย ไฟมาถึงร้อยเลยนะครับก็แสดงว่าตัวนี้เล็กแต่พริกขี้หนูนะครับ เชื่อมได้สบายเลยเนี่ยอ่าผมเปลี่ยนอ่า แปดร้อยยี่สิบไมโครเข้าไปนะครับของเดิมของมันอยู่ที่ อ่ หกร้อยแปดสิบนะครับ สี่ สี่ร้อยโวลต์เอ้ยสี่ร้อยห้าสิบโวลต์ เอามาอีกทีปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ ไฟขึ้นนะครับ อ่า มันจะไม่ขึ้น O โอ ซี นะครับนี่คือไฟ โอ ซี นะ ไฟ โอ ซี หมายถึงเครื่องพังเนี่ยแต่ถ้ามันขึ้นตัวนี้ก็ไฟตัวนี้ขึ้นก็แสดงว่าเครื่องปกตินะครับ ปึ๊บ เนี่ย เร่งได้อะไรได้ปกตินี่ไฟตัวนี้ขึ้นนะครับไฟ โอ ซี นี่จะไม่ขึ้นนะ สังเกตดูเข็มมิเตอร์นะครับ มันจะขึ้นปกติมันก็ได้แค่หกสิบห้าถึงหกสิบแปดนะครับ แต่ตัวนี้คือไหลขึ้นไปเรื่อยครับไหลขึ้นไปเรื่อยไหลขึ้นไปเรื่อยจนไปถึงร้อยนะครับอ่าร้อย ร้อยเนี่ย แสดงว่าตู้นี้ไม่ธรรมดาครับเล็กแต่พริกขี้หนูนะ สำหรับเสียบตัวนี้นะครับเสียบตัวที่ผมบอกเนี่ย เสียบตัวนี้ไฟยังออกเป็นร้อยนะครับแต่ถ้าเสียบตรงตัวนี้ไฟจะออกเยอะ อ่า นี่ผมถ่วงเอาไว้แล้วนะครับ นี่ ตัวนี้ก็แจ่มเลยนะครับเนี่ย เปลี่ยนคอนเดนเซอร์เข้าไปแล้วเปลี่ยนคอนเดนเซอร์ตัวนี้นะ คอนเดนเซอร์ตัวนี้ ผมเปลี่ยนเข้าไปแล้ว พอเอ่อตอนที่เครื่องมานี่คอนเดนเซอร์หลุดออกจากปิ้นเลยนะครับ กลิ้งโคโลโคโลอยู่แถวนี้แหละ อ่าคนที่ อ่า จะเชื่อมมาจับตัวถังช็อต ดูด <laughs> เอ่อดูดเนี่ย นี่นะครับ ตู้เชื่อมก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็แนะนำอะไรไม่ได้มากหรอก แต่ละภาคแต่ละภาคก็ศึกษาเอาใน YouTube ก็ได้ครับ เครื่องก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เล็กแต่พริกขี้หนูครับ แน่น เล็กแต่แน่นนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ ยังเด็กๆอยู่นะครับสิบสี่สิบห้า สิบหกไม่เกินสิบแปดเนื้อแน่นเลยนะครับอ่า ประมาณนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะประกอบฝาเข้าก่อน นี่ฝาของมันนะครับ อ่า นะครับอ่า เห็นว่าเล็กๆคนนี้อย่าดูถูกเขานะ แรงนะ เชื่อมดีนะ ก็น็อตมันก็มีมาไม่ครบหรอกครับเพราะว่าลูกค้า เขาอยากจะรู้อยากจะเห็นเขาก็ถอดออกมาดูแล้วก็ถอดแล้วก็ น็อตก็หายไปทีละตัวสองตัว ผลสุดท้ายก็เหลือน็อตไม่กี่ตัวแล้วครับ มาถึงช่าง ช่างก็ ไม่มีน็อตสำรองให้หรอกครับ ท่านมาจังไหนก็ไปจังสั้นแหละ ท่านมาสองผมก็ใส่ให้ไปสองนะครับ ท่านมาสามผมก็ใส่เข้าไปสาม ทางร้านมีแต่น็อตตัวเล็กๆไม่มีน็อตตัวใหญ่นะครับเอา เอาพอประมาณครับ อ่า เอาแถมให้ตัวนึงนี่ แถมให้อีกตัวนึง ทั้งหมดเขามาห้าตัวนะครับเนาะ อืม นี่เราก็จะมาวิเคราะห์ตัวนี้นะครับเนี่ยคอนเดนเซอร์ของมันนะ เนี่ย บางตัวนี่ผมเคยเจอระเบิดแบบนี้เลยนะครับ ระเบิด พอมันถึงอะไรมันถึงระเบิดเหตุใดคอนเดนเซอร์ตัวนี้มันถึงระเบิด แรงไฟตั้งสี่ร้อยโวลต์เนี่ย วันนั้นเขาไปใช้ไฟปั่นครับไปใช้ไฟปั่นอยู่บนเขานู้นมันไม่มีไฟฟ้านะเขาใช้ไฟปั่น เอ่อแบบเครื่องรถไถนะครับเอ่อเอายางรัดเอาไว้ยางรัดคันเร่งเอาไว้แล้วตัวเองก็ไปเชื่อมตู้อยู่ข้างบน เชื่อมตู้อยู่ข้างบน มันกระเทือนเข้ามากๆยางก็แน่นเข้าแน่นเข้าแน่นยางยางในรถน่ะยางในรถเครื่องนะครับสีดำๆนึกออกเนาะ มันก็จะรัดเข้ารัดเข้ารัดรัดอ่าอ่าอ่าคันเร่งอ่ะคันเร่งของ เครื่องปั่นไฟอ่ะ กว่าจะรู้อีกทีว่าไฟมันเกินอ่ะตัวนี้ระเบิดเนี่ย ควันขโมงโฉงเฉงเลย อ่า ไอตัวเนี้ยซ่อมไปตกอยู่ประมาณนัก แปดร้อยกว่าบาทแปดร้อยกว่าบาทตัวเนี้ยที่ซ่อมไป ตัวตัวก่อนมันนะตัวก่อนเนี้ยเปลี่ยนไอ้ตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็เปลี่ยนไอ้ตัวนี้อีกหนึ่งตัวเนี่ยนี่ครับเนี่ยเนี่ยของของ เอ่อเนี่ยมันมาคู่กันนะ สี่ร้อยเจ็ดสิบโวลต์เนี่ย มันมาคู่กันกับตัวนี้นะ ผมถอดเปลี่ยนไปเลยครับตัวนี้ก็ระเบิดขาขาดเลยตัวนี้ยิ่งกระทุใหญ่เลยตัวนี้นะเนี่ย พอมาวันนี้ก็เจอตัวนี้ครับเจอตัวนี้ตัวนี้นะเล็กแต่พริกขี้หนูเนี่ยอ่า ขาหลุดออกไปเลยครับเนี่ย สงสัยช่างคนก่อนเขาจะ ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเขาจะไม่ได้เปลี่ยน น่าจะขาจะขาด แล้วเขาก็เชื่อมเอานะครับเชื่อมมีรอยต่อขานั่น มีรอยเชื่อมขา แต่ด้วยความที่ว่าเครื่องมันใช้งานมันก็จะร้อน เครื่องมันก็จะร้อนก็ขาตัวนี้ตะกั่วก็จะละลาย ตะกั่วก็จะละลายและทำให้ขาคอนเดนเซอร์ตัวนี้ ร่อนออกตะกั่วทำให้ตะกั่วตรงขาคอนเดนเซอร์ตรงที่เขาต่อนี้นะตรงที่เขาเชื่อมต่อเนี่ยร่อนออกแล้วก็ พอร่อนออกปุ๊บมันก็จะหลุด หลุด มันมีสองตัวพอหลุดไปตัวหนึ่งก็จะเหลือกำลังอยู่ตัวนึงมันก็ไม่พอนะครับทีนี้ ก็เลยกลายเป็นเชื่อมไม่ได้ไฟรั่วช็อตตัวเองก็เลยนี่ ต้องมาเปลี่ยนแต่ประเด็นของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกลูกค้าอยู่ว่า ทางด้านนี้เป็นลบนะทางด้านนี้เป็นบวกนะเดี๋ยวก็จะ mark เอาไว้ mark ก็ได้แค่ mark ครับ ได้แค่มาไม่กี่มาน้อยว่าเขาก็จะไปทำลบนะพวกลบ ไม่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 ได้ไปทำลบแบบว่า ปากกาเมจิกมันก็จะลบออกนะครับ อีกไม่นานหรอกปากกาเมจิกก็จะหลุดหายไปนี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกลูกค้าว่าตัวนี้บวกนะ ตัวนี้ลบนะเนี่ยลบ เพราะว่าของเขามามันเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำ เออเนี่ยเป็นสีดำแต่ทีนี้ว่าเขาเอากาวติดเอาไว้ผมก็เลย มันจะไม่แข็งแรงผมก็เลยไปรื้อเอาหลังบ้านมา ทำการเปลี่ยนให้เขานะครับเนี่ย เล็กพริกขี้หนูนะครับ ตัวนี้
ร้านนี้อีกแล้ว ไปอยู่สี่คนเลย กำลังเก็บลงไว้ตลอด
อืม อ่าเนี่ย ไฟไฟขึ้นนะครับเนี่ยไม่ใช่ไฟ โอ ซี นะไฟ ตู้สำหรับพร้อมที่จะเชื่อมอ่านี่นะครับ ผมโทษทีผมไม่ได้ถ่ายคลิปตอนที่ว่าผมซ่อมให้ เพื่อนช่างได้ดูนะเพราะว่าผมลืมไป พอดีลูกค้าเขายืนอยู่ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิป นี่นะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นอันการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับตู้เชื่อม ตัวเล็กแต่พริกขี้หนูตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการซ่อมเสร็จ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ หากินก็ น่าจะใช้งานหลายปีแล้วนะครับมองสนิมขึ้นเต็มหมดเลย สายเสยก็ขาดหมดแล้ว ไม่มีสายเปลี่ยนให้เขาแล้วครับ ยกเว้นว่าเขาจะหามาเอง นี่นะครับ เล็กแต่พริกขี้หนูตู้นี้แจ่มมากๆยี่ห้ออะไรผมก็อ่านไม่ออกอ่านเอาเองแล้วกันเนี่ย อ่านเอาเองก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนช่าง ใครเข้ามาเห็นคลิปก็กดแชร์กดหัวใจกด ซับสไครบ์ กดติดตามให้หน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วเพื่อนๆทุกคน